หลังจากฝนตกแล้วอากาศดีมากเลยนะคะ เดินมาหน้าบ้านมาเจอลิ้นมังกรกระถางนี้ก็เลยทำคลิปมาฝากเพื่อนๆนะคะ ตัวนี้นะคะลวดลายบนใบมีความสวยมากนะคะ ด้วยความที่เขามีสีเหลืองตัดกับสีเขียวชัดเจนแบบนี้นะคะ ลวดลายคล้ายๆ กับดาบเงินหรือสยามซิลเวอร์กลายนะคะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นสีเหลืองนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เลยได้รับฉายาว่าเป็นสยามซิลเวอร์กลายเหลืองนั่นเองนะคะ หรือ Hyacinthoides marginata หรือบางท่านก็เรียกว่าลิ้นแม่ยายนั่นเองนะคะ ชื่อหลังนี้ก็เลยทำให้พี่ผู้ชายขายทิ้งหมดเลยนะคะ ไม่ค่อยชอบชื่อเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะลวดลายบนใบนะคะ ไม่ว่าหน้าใบหรือหลังใบก็มีสีเขียวสลับกับสีเหลืองนะคะ สดแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ไม่ว่าฤดูไหนนะคะ มีความสวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้ฟอร์มเขาก็มีลักษณะใบอ่อนแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้ทรงเขาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสีสวยมากๆเลยนะคะ ลิ้นมังกรมีมากมายหลายสายพันธุ์นะคะ ถ้าใครอยากรู้อย่า